ของผมนี่แหละ
อ้าวสวัสดีครับผมสวัสดี FC
ผมไปเบาผมเลยเป็นรับยกขังแล้ว
อ่ะ มาพ่อหมอไม่พี่น้อง
มันเลยไปการนอนอยู่หันนี่
โอ้คางเล่า
ครับเล่าดำบางที่นั่นนะ
อ
เอือเอาไปนอนจังไหนมันคือบ่มีหมูอ่ะ
ม
บ่แม่นถึงนอนเนี่ยอันผมอันไปเบาแล้วมันผมก็เล่นหลับอันนางที่แรกนางแล้ววันนี้วันประมาณวันเป็นเอียงหัวลงไปปุ๊บก็หลับเลย
เออ
เพราะน่ะ
รับเลย
ครับ
อ่ะ
บ้านนี้เขาว่า เพื่อนนั้นว่าเสาคุณเสาคุณ
เออ งวดนี้บ่งวดนี้บ่เดี๋ยวนี้
ฮะ
ครับวันนี้ผมแล้วว่าผมเรียกผมเรียกหัวขวนมัน หางมันออกแล้วนะแสนบันวันนี้เห็นมา เอากระชุนเข้านะบักนั่น บักเปียดมา06นั่นเนี่ยก็ปีนหัวไม่ใช่เนาะ
โอ้ตอนนี้คือว่าตอนย่ำเว้นเนี่ยเฮาเฮ็ดงาน
อ่ะ
ครับ
เฮาเฮ็ดงานแล้วเฮาก็เมื่อย
ครับ
ยามมื้อแลงเลิกงานแล้ว
ครับ
อืม
เลิกงานนะโว้ผมเลิกอยู่ดิผมเลิกงานผมตีหนึ่งคนละ
อ่ะ โอ้
ครับ
ซ่อมรถมันบ่พ่อ
ทำงานครับ
อืมเออเป็นร้านซ่อม
คือตอนนี้มันเป็นผมเฮ็ดรถน้อยซื่อนี่
อ่ะ
คันพวกสิบล้อยังผมก็เฮ็ดทุกคนน่ะทำ
โอ้เอาพี่น้อง
อันนี้เหมือนกัน
ได้ยินข่าวว่าฝันดี
แต่ว่าวันนี้
เออ
แต่ตอนนั้นผมกับ อยู่มีผู้อยู่หันนะผมกับบ้านอยู่
โอ้
ตะกี้ผู้อยู่หันอยู่เล่าเนาะบัดนี้
อืม
อ่ะ
ตะกี้ผมกับเคยได้อยู่ประจำ
อ่ะ
เป็นคือคุยกันได้กันกับอันจูกันแหละ
เออ
เบ้า แบบว่าทราบว่าคือกับไอ้ประชาคมนี่สิไปกับลอยๆไปกับอัน
ไปกับภูมิกับหยังซั่น
ของ ครับก็พุ่มไปเลย
โอ
แล้วนี่ผมกัน
้
ฉีดนอนเนี่ยรถจะเหลือนอนอยู่จะกี่เดือนผมก็ยุ่น
เออ
อ่ะ
ผมไม่ได้มันนอนนอนดูเมียดิ
ที่
ครับ
โอ้ซ่อมรถเมื่อยหม่องใดก็นอนหันเลย
ครับ
โอ
ผมจะ
้
ผมนี่บ้านนั้น
เออ
สมมติมันยุ่นกับเมีย
อ่ะ
เออ
ผมอยู่หัน
เออ
อ่านอนด้วยน้ำ
เมื่อยไสนอนหันมาเถอะเว้ย
ครับ
เออ
โอ
เป็นคน้ง่ายๆเออ
ภูมิก็เลย
ปิดอันนั้นรถเป็นบ้าน
เออ
คือกับว่าเสาปุ่นน่ะ
เออ
อ่ะ
ปิ้นหัวใจรถ
เขาคนปิ้นหัวใส่รถ
ครับผม
เขามาบอกเมื่อคืนนี่บอกยังไงคือฝันอยู่เมื่อคืนนี่มันหมาดเลย
กาคักๆเลยแหละครับ
โอ้เมื่อคืนนี่เลย
คืนนี่แล้วรถพี่ไอ้แล้วก็กลับไปบ้านไปยกซื้อปลากระป๋องมาให้นะเขายังอยู่ผมไม่ได้กินเนี่ย
เอา อ่ะ
เออ
เนี่ย
อ่
แห่งคือ
เขายื่นปลา
า
วันพระ
กระป๋องก็ยังอยู่นี่นะ
เมื่อคืนนี่คือวันพระเท่านี้
ครับผมเป็นรับทุกหันนะ
โอ้ อืม
ครับ
คักๆเลย
ครับ
เอา
เอาให้แน่นๆ
ออกไปเรียนพ่อว่าหัน09 309
เป็นหยังคือประกาศกัน
ฮะ
ปีนหัวลงตั้งแต่ก็เป็นหัวของตัว
โอ้เขาบอกปิ้นหัวซะบอก
เออ
โอ้
ผมหัวลงมามันก็เป็นหกอันเอง
โอ้
เอ้า06มันก็ออกงวดควันนี่ล่ะ
ก้อนก็เป็นหยังมัน
คนละงวด
ลังเทียมันก็ออกไปได้คือกันเพราะว่ากองสลากเขา หมู่จักดอกว่ามันออกบ่ออกนะมัน
เออ
กูจักแต่ว่ามันออกแล้วจังค่อยรู้
เออแมนพอ
แม่นแม่นแม่นอืมอืม
แมนแมน
มันก็คือกับว่า ที่ว่าสิซื้อฟันได้ฟันได้แล้วก็คือเสียงดวงนะ
อื
เออ
ธรรมดา
เออเออแม่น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 
ม โอ้ลัง
มันจะมีพุ่ม ผู้นั่นผู้นี่เนี่ยต่างๆเนี่ยมันก็จะมีขึ้นไม่ลง
อ่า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 
โอ้
ต่างๆ
เพิ่นมาหาอยู่นี่
ครับ
โดยเฉพาะเลยสำหรับช่างพร
ครับ ครับ
สร้างพร
ช่างพรเพิ่นเป็นช่างเปิดอู่ของเพิ่นเองอันนี้อู่ของเจ้าของเองเนาะ
โอ้ เมื่อยใส่นอนหัน
มือใส่นอนอยู่ผู้เดียว
เออ
ครับ
เฮ็ดแบบสไตล์
เออ
เจ้าของกับลูกจ้างเขาแก้เจ้าของ
ครับ
เออ
โอ้
เอาข้าย่านผมเป็นบ้าอยู่ช่องมัน
ของรถไหล
ครับ
เออ
หลายมันใส่จะมองหลาย
เอ
เออ
มันจะเสียม
อ
เออ
แต่ว่าก็ตั้งใจได้อยู่ว่า อันผมพยายามว่า แล้วเจ้าลุกมาเห็นไปมันนั่งมาปุ๊บ เป็นบ้าตัวนี้จัง
เออ
ผมเลยว่า
เด็กๆก็ลุกไป
ว่าเป็นมาจัง
เออ
เป็นบ้าเนี่ย มันก็เสียจากบ้านหน้ามาจังเป็นอบจเนี่ยเสีย400,000 500,000นั่นมัน
โอ้
โอ้เป็นบ้าบริเสียจังหวัด
เออ
ว่าเสีย
เออ
เอาล่ะ
น้องดี ฟังดีๆผม
เออ
แต่คิดมากกับคนหนึ่ง
เออ
อย่าถิ่มเรื่องตัวนี้
ตัวไหน
ตัวไหนพ่อ
ลิ้นท้องกันปุ๊บนะ
ปีนท้อง
ลิ้นท้องกันแล้วปุ๊บ06
06
ครับ
โอ้เดียวเข่งๆเลย
ครับเก่งๆแล้วเอาเก่งๆเก่งๆเต็มที่บาทในคัน
เออ
มันบ่ถือว่ายังเหลือแสดงว่าอันกองสลากเขาเปลี่ยนอันตัวหนังสือใหม่
เออ เออ โอ้อันคือเฮ็ดงานเมื่อย
ครับ
นอนอยู่ใต้เหล้า
เหนื่อยผมเหนื่อยแล้วผมเป็นเล็กเลยเบา
เออ
ผมก็เคยพักกันเนาะ
เออ
นั่งงานมัน
เออ
แม่นแม่นเออ
มันไม่หลับ
อืม
ไม่หลับมันน้อง ถ้าไปปนี้ เห็นมูเห็นพวกเขาตั้งแต่คนน่ะตั้งแต่
เออ
เก่าๆคนน่ะ
นี่ครับผม
เก่านี่คือตายแล้วว่ายังไง
ตั้งแต่ผม ตั้งแต่เก่าๆคนน่ะผมก็เห็นเป็นไปเป็นทหารไปกินน้ำมัน
โอ้ซุมหมู่แต่สมัยเป็นทหาร
ครับ
ยังมีชีวิตบ่คือตายหมดแล้ว
ตายแล้วจนนั้นเรียบร้อยหมด
โอ้
โอ
แล้ว
้
เห็นเขามาหา
ครับ
โอ้
มันก็เลยแบบคล้ายๆคือกับมาเล่นน้ำมันแล้วผมก็คิดว่าเอ้าคือเป็นมีชีวิตน้ำกันบัดนี้ไว้มา
เออ เออ
มัน
เป็น
พอไปมาน่ะไปมาแล้วก็เลย หายออกจากกันไปเลย
โอ
เออ
นะ
้
มันเป็นแบบว่าคล้ายๆแบบว่าคือเฮานี่ ประสาทเทียมบ่หรือหยังน่ะ
เออ
มันสิรัดกลุ่มมากของในตัวที่ภูมินี่ล่ะชอบเบิ่ง
เออโอ้ อ่าอ่าอ่า
ภูมินี่ล่ะ
อืม
เห็นว่าจันนี่ ลมมาพัดบ้านหลังนี้นี่เล่าว่าเสียไว้
เออ เออเรายังอยู่
ยังอยู่คือเก่า
โอ้อันบ้านนี่ลมพัดบ่
ครับ
เอาว่ามันมั่งว่ามันมั่งเนี่ย
มั่งอยู่กับจริงที่มันเหลี่ยมอันลมพัดแล้วมันเลยมั่งว่า
โอ้
เออมึงเอาไปไรกันเลยว่าเอาไปน้ำภาษาเบิดมั่งมั่งให้เลยบ่
เอาไปซักไปรถมั่งรถเรียบร้อย
เออ
นะก็เสียบไปปุ๊บฝันมาจังไดก่อน
มันเป็นจังซี่
ว่า รายละเอียด
มีหมู่เพื่อนหมู่คนที่ ปกตินี่แหละอยู่มันน่าบัวนี่ละเพื่อนกันนี่ละ
ครับผม อ่า
เพื่อนกันที่ฮักกันนะบัดนี้
อืม
มันว่าเอ้ามึงคือชัวแท้อาจารย์
หือ
อันเก้า อันเก้าอัน09น่ะบัดนี้มึงก็ ปีนหัวลงมันยังมาเป็นหัวคนตัวว่าจัน
โอ้
ก็ได้จำไว้ตั้งเมื่อคืนนี่
โอ้
บ้านนี้เมื่อนี้ผมเลยไปซื้ออะไรอยู่ในเมืองนี่กับพี่เคยน่ะ
เออเออ
เออ
เออ
ก็เลยไปก็เลยไปซื้อดู
เออ
มันก็
ไปไหน
ผมเบิ่งแล้วมันเอ้ามันเป็นแมนอีหลีบาทเนี่ยอาจารย์ว่า
เออ ปีนหัวน้องมึงกันนะที
ผมก็บ่ได้ว่าเจออัน
อ่า
มักอันนี้ดอกปานไหนดอก
อ่าแต่มันฝันได้สั้นก็เลยมา
ครับ
แต่ว่าคันมาลักษณะนี้มันถือมาตลอดที่เคยได้ยินว่าสร้างพ่อนี่
เล่า
ถือมาจนย่านกองสลากจริงที
โอ้เจอนั่นเจนบ่ใจเนาะช่วงหนึ่ง
เออโอ
ตัวบ้านอันยังว่าอัน
้
เขาจะยืมมันใส่มาบ่นะว่าเจ้าซื้อหาตะกี้นี่
เออ
ซื้อสองเที่ยวว่าจันครับท่าน
เออ
เอ้าผมนึกเป็นบ้าจังนะน้ำฝันนี่มามือใหม่เนาะมันนี่
เออ
เลยซื้ออีกเที่ยวที่สอง
เอาเบิ้ลอีก
200,000 บาทนี่เขาเรียกว่าเอ้า
ว้า
เขาว่าอยากจ่ายเดียวบาทนู่นๆนะเขา
เออ
เรียกว่า จ่ายครึ่งหนึ่ง
เออ
ซื้อสองเทียใจครึ่งเดียว
ครับ
ครับ
ซื้อตัวเก้านี่
ครับ
ซื้อตัวเก่าสองเทียเลย
ครับ
เขาเลยว่าไปซื้อสองเทีย
มัน ผมมาที่อันเงินอันที่ซื้อเลข อันบ่ได้กลับเนาะบ่ล่ะมันเสียหน่อยบ่ล่ะ
อ่า
เออ
เออ
1,000 กว่าบาทบ่ล่ะ
เออ
เออ
ผมก็อัดเข้าไปแล้วนี่
เออ
บ้านผมก็ไปอันลูกอยู่พุ่น
เออ
ไปซื้อบ้านอยู่ขอนแก่น
เออ
หลังนั้นเพิ่มน่ะ388ตะกี้เนี่ย
โอ้ถือเรียกจนได้ให้เงินลูกไปซื้อบ้าน
เออ
388ตะกี้น่ะ
โอ้
อ่า
บ้านนี่ผม พ่อลูกว่าเดี๋ยวซื้อของข้าวกันเดี๋ยวพ่ออาจารย์ วันนี้ผมก็นั่งข้างนอกเนาะ
เออ
วันนี้ มันได้ประตูได้ล็อกเองของมันคนมันก็น่า
เออ
สิอัดตัวนี้มันกักก็น่าอาจารย์
โอ้
ดึกอยู่ขอนแก่นมันต่างหาก
388เนี่ย
ครับ
ป้าสามตัวเลย
ก็ดึกมา
โอ้
สามตัวเลย
บ้านนี้ก็ได้ พอถึงออกว่าปุ๊บผมเลยว่า เร็วเงินลูก เรียนลูกกันพวกเครื่องเสียงพวกโทรศัพท์ยังมันบ่เรียบร้อยเนาะดังผมก็เลยฮะ
อ่า เออ
ซื้อไปเลย
ได้388นี่เต้
ครับ
ป๊าดโถ่
อืม
มันอันย้อนมันฟันคิ้วจะชื่อดอก
เออเออเออ
หรือว่าที่มีพุ่มที่
มาสถิต
มาสกิดที่เฮาตอนนี้
อืม
อ่าอ่าอ่า
นั่นแนวบางข้างนี่พวกนี้บางเที่ยนี่พวกนี้อาจจะเป็นของที่ใจเฮานี่พวกนี้มันกำลังสิ พุ่มที่
เอาตัวเขาก็ขึ้นน้ำ
ขึ้นจังซี่
โอ
อืมภูมิเพิ่นก็มา
ไผก็เชียร์ก็เชียร์
้
ซอย
คันไผบ่เชียร์ก็บ่ชื่อก็บ่เป็นหยังอันนี้บ่เป็นการต้ม
อ่า
อืม
การตัว
อ่าอ่าคือฝัน
เอออันนี้คือความฝันเนาะ
ครับความหมายความหยัง
โอ้388ได้สามตัวเลยบ่
ครับ
อืม
ป๊าดโถ่
โอ้บัดเมื่อคืนนี้ ก็เลยไปรับอยู่หันไปดิ
อันผมไปเบา
เออ
อ่า
เปลี่ยนรถไททันแล้วมันผม
เออ
อ่า
ว่าจะมาประกอบเกียร์ตัวนี้
อ่าอ่า
เออเออ
บานี่ผมนี่มันหลายอันเลยแล้วได้ล่างผมเลยไป
อ่า
ผมไม่ย่างไปเบา
เออ
อ่า
เออ
ไปเบาไปเงี้ยวเลยมาเนาะมันเท่ากันเงี้ยวเนาะ
อ่า
เออครับผม
มันหลับ
อ่า
ครับ
เงี้ยวผมไปเขาเลยมานั่ง นั่งอยู่หันมันมีอัน ขวานเนาะผมเล่นนั่งเอามาเขาเล่นหลับมันเนี่ย
เออ
โอ
นั่ง หลับผมมันเลยหมบลงมัน
้
อืม
เออ
ว่าเบียดหน้าบัวเพื่อนผมมา
เออ
เพื่อน
เพื่อนผมฟันนี่เนี่ย
เออเออ
อ่า
มารถเอ้า บ้านมันจะมี ของไอ้จากอันอีกซุ่มต่างๆนะคือคล้ายๆคือพอผมเป็น
เออ
ผมว่าเราบ่ทันหนีจากนี่ดอก
โอ
เออ
้
พ่อเราเฝ้าอยู่นี่แล้ววะเนี่ย
อืม
หนีอยู่นี่ล่ะ
มากระซิบทันที
ครับ
อืม
เฮ้ยผมนั่งคิด มันยังอยู่ท่าน
อ่า
มาเก็บไปกินมา บ้านนี้ผมก็กินเราจังนั้นเอาขึ้นเนาะกินเป๊กนึงแหละกับ
อ่าอ่า
เออ
ยาย
อ่าอ่าอ่า
กับเป๊กนึงบัดนี้เอ้ย เอาไปเอามาผมก็ไปนั่งหลับอยู่หัน
โอ
อืม
นั่งห้ลับบัดนี้คนผมเลย เอาไปมาผมเลยหมูลงหันปุ๊บ
เออ
เรียบร้อยนั่ง
เออ
นอนเรียบร้อยบัดนี้
เออ
โอ
บักเวียดมาพอดี
้ อ่า
เออ
ผมแบบว่ามันมาอีหลีนะบัดนี้มัน
ว่ามันบ่ได้ฝัน
ในฝัน
เออ
เออ ว่าบ่ได้ฝันเลย
แต่มันก็บอกมาอันนี้แหละคักได้ละ
อืม เสาคุณนี่
ครับ สาวคุณตะวันนั้นบอกให้กลับหัว
โอ้
เสาคุณกับหัวเด้อวะดิ
โอ
กลับหัว
้
อืมเอาเสาคุณ
6006
06 เม็ดเดียวเลย
อ่า
โอ
เอางวดวันที่1
้
มิถุนาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เพราะว่าเลขตัวเก่าอ่า
ตัดลงเมืองกันหามันบดนั่นบ่แม่นกับแสดงบ้านกองสลากเขาหมุนบ่ถึง
อ่า <laughs> โอ
เขาหมุนก็ถือความฝัน
้
แต่ว่ามันอันนี้
เขา
เขามาบอกแค่สองตัวเนาะ
ครับผม
โอ้ เอาเสากุ่นแต่ว่ากลับหัวเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ก็บ่แน่เด้อ มันสิออกเต่าโกก็มีเด้อ
เออ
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 บ่บนก็ล่างเด้อ
โอ้ ระวังเด้อ
เออ เต่าโกนะครับ ฮู้จักบ่ครับ เต่าโกคือหยังนี่
ตัวเก่า
เต่าโกคือโตเก่า
เออ
อ้าว
แต่ว่ากะสิอันขีดใต้ๆไว้ให้ แต่ว่าตัวนี้คือตัวเน้นๆ กะตัวเก่าเบิดนั่นแหละ
อันนี้ก็คือความฝันของผมเนาะ บ่ได้ว่าเจ็บไปฮู้จักหยังมากมายปานนั้นกันฮู้จัก แต่ผมกับโอ้ยบ่เฮ็ดซ่อมรถแล้วผมถ่าซื้อตะเลขนี่แล้ว
เออ นอนแต่ซื้อเอารถแล้ววันนี้
ว้าย ถ่าซื้อคักๆนี่ เหมารถลงไปซื้ออยู่กรุงเทพฯ พุ้น
มองมันรถเต้
ได้แม่นบ่
คือกำนี้เฮาก็
ลองเบิ่งครับ
ความฝันเฮา
จับให้แน่ โอ้ สำหรับช่างพรนะครับ เอฟซีครับผม
อ้าว เปิดตัวใหม่ เปิดตัวใหม่
กับเปิดตัวครั้งแรกครับ ช่างพรครับ เอฟซีครับผม
โอ้ 388 ก็ได้ว่าซั่นพี่น้อง
ได้มาจนย่านกองสลากเจ๊งว่าซั่น บ่อยากซื้อว่าซั่นว่า
เออ
ครับผม
ตัวเก่าเต่าโก
ครับผม
เสากล่องเสากุ่นบ่ติ
ครับ เสากุ่นมันก็ไป 09
โอ้
ปีนหัวลงไปไป 06
โอ้
แต่ว่าผู้หนึ่งบ่แล่นมาว่าปีนหัวลงตัวบ่ติ
เออ
โอ้ เอาตามนั้นนะพี่น้อง
ครับผม
เอาขอบคุณแนวทาง
ครับผม ครับผม
ช่างพรเนาะ
ครับผม
ครับผม
จะได้ติดตามคนฝันแม่นพี่น้อง คนฝันแม่นครับผมเนาะ เอาขอบคุณเพิ่นหลายๆครับผม
ผมมานำด้วยเป็นเศรษฐีครับ
คนบ่เคยนอนนำในเฮือนในซานมันเคยเป็นตัว
โอ้
นอนอยู่ตัวเดียวตัวเดียวนอนนำดินนำหญ้าไปตัวเดียวมันเป็นนี่
โอ้
มันมีเทพ มีเทพมา มาอัน ให้อันซอยอานิสงส์ไปนั่นล่ะแหม
ครับผมเนาะ โชคๆ มันๆ